สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางลาวสตาร์นะคะลาวจำปาสักนะคะ และลาว วี ไอ พี นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ไม่ได้รอลาว วี ไอ พี นะคะ พี่น้อง ก็มันดึกเนาะพี่น้อง เพราะว่าพรุ่งนี้แอดก็ต้องทำงานตั้งแต่เช้านะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ห้าเดือนห้านะคะ พี่น้องจ๋าหลุดนะคะ หลุดหลุดนะคะ สำหรับวันนี้หลุด นะคะ แต่สูตร สูตรวัดใจของเรามาอยู่นะคะ สูตรวัดใจมานะคะ ศูนย์ห้านะคะ พี่น้อง ของเมื่อวานสูตรเม็ดเดียวแตกนะคะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับ แนวทางนะคะลาวสตาร์ลาวจำปาสักนะคะ ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ อยู่กับช่อง เพียร พารวยนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ วันนี้ก็จะให้เด่นนะคะ เจ็ดนะคะพี่น้อง เรามารูดเจ็ดกันนะคะ เอา เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะคะ แล้วก็เจ็ดเก้าโอ๊ยปากกาหมดแล้วพี่น้อง ปากกาไม่มีสีแล้วนะคะ พี่น้องมองเห็นไหมเนาะ เห็นนะคะ ไม่เห็นก็เล็งเอาเนาะ เด่นเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าเจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ อย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้อง ชอบนะคะ แอดชอบนะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะ เจ็ดแปดนะคะ ชอบมากก็ตัวนี้นะคะพี่น้องชอบมากตัวนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะจบคลิปก่อนนะคะ love love ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกคอมทุกการติดตามรับชมเลยนะคะคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ